เมื่อพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองหยงไถตอนนี้ก็เกี่ยวข้องกับกองกำลังโจรที่เข้าทำร้ายและปล้นสะดมพวกเขาเมื่อคืนก่อนโดยตรง ผู้นำของกลุ่มคนร้ายเป็นชายผู้หนึ่งที่ใครๆต่างเรียกขานว่านายท่านเฉาเขานำกลุ่มโจรเข้าปล้นสะดมและไล่ล่าสังหารเหล่าผู้ประสบภัยกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าโดยไม่เคยล้มเหลวตอนนี้ความกล้าหาญของเขาจึงเพิ่มทวีดังนั้นเขาจึงตัดสินใจกำหนดเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้นไปเป็นเมืองหยงไถแทน เมืองหยงไถเป็นจุดตัดของถนนสายหลักสี่สายที่นี่จึงถือเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญทางตอนเหนือของต้าฉูมาโดยตลอด จึงได้รับการคุ้มครองโดยกองทหารรักษาการเป็นพิเศษ แต่บังเอิญยิ่งที่นายท่านเฉาผู้นี้ก็มาจากกองทัพชายแดนเช่นเดียวกับเผิงชางหยงหัวหน้ากองทหารรักษาการเฉียนหูในเมืองหยงไถทั้งสองมีมิตรภาพที่ดีต่อกันแต่เก่าก่อน ดังนั้นนายท่านเฉาจึงส่งจดหมายถึงเผิงชางหยงเป็นข้อตกลงที่จะให้ทั้งสองทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้กับความอดอยากและกรุยทางไปสู่ความรุ่งโรจน์ร่ำรวย เมื่อตระกูลร่ำรวยทั้งหมดในหยงไถถูกปล้นทุกอย่างจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ทั้งนายท่านเฉายังสัญญากับเผิงชางหยงว่าเขาไม่ต้องทำอะไรเลย ขอเพียงเจ้าหน้าที่รักษาการภายใต้การปกครองของเผิงชางหยงแสดงละครให้เหมือนติดอุปสรรคและล่าช้าเกินกว่าจะเข้ามาขัดขวางการโจมตีของพวกเขาได้ทัน เมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาจะจัดการทุกอย่างเอง เผิงชางหยงแกล้งปฏิเสธอยู่สองครั้งแล้วจึงตอบตกลง ทันทีที่ทั้งสองบรรลุข้อตกลงนายท่านเฉาก็นำคนของเขาที่มีมากกว่า หนึ่งพัน คนบุกเข้าไปในฝูเฉิงเมื่อคืนก่อนพวกเขาสังหารครัวเรือนที่ร่ำรวยทั้งหมดในฝูเฉิงรวมไปถึงนายอำเภอของเมืองหยงไถด้วย แต่น่าเสียดายที่นายท่านเฉาประเมินเผิงชางหยงคนนี้ต่ำไป เผิงชางหยงมีความทะเยอทะยานอย่างยิ่งเขาไม่เพียงต้องการเงินจากครัวเรือนที่ร่ำรวยทั้งหมดในเมืองเท่านั้นแต่เขายังต้องการชีวิตของนายอำเภอและยังอยากได้ผลงานความสำเร็จทางการทหารในการกวาดล้างพวกโจรด้วย หลังนายท่านเฉาฆ่าครอบครัวร่ำรวยและนายอำเภอได้สำเร็จและกำลังตรวจนับทรัพย์สมบัติกับหญิงสาวที่พวกเขาแย่งชิงมาได้เผิงชางหยงก็นำผู้พิทักษ์เข้าไปในเมือง สังหารคนร้ายกว่าพันคนของนายท่านเฉาทั้งหมดทั้งยังบั่นคอตัดศีรษะพวกเขา เมื่อกู้ตาฟูได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตื่นเต้นมากจนน้ำตาไหลเขาตะโกนซ้ำและซ้ำเล่าทำได้ดีทำได้ดีมากคนชั่วเหล่านั้นสมควรตายอย่างเลวร้ายภายใต้เงื้อมือของพวกเขามีกองซากศพของผู้ประสบภัยนับไม่ถ้วนทั้งยังมีชาวบ้านกว่าครึ่งในหมู่บ้านของพวกเราชาวบ้านทั้งหมดต้องตายลงด้วยน้ำมือของพวกเขา ตอนนี้พวกเขากลับถูกคนชั่วด้วยกันตลบหลังถูกสังหารอย่างน่าอนาถไม่แพ้กันนี่เป็นกรรมชั่วที่พวกเขาสมควรได้รับ ลุงเถียนและอูซื่อก็มีความสุขมากเช่นกันลูกชายคนโตของพวกเขาถูกโจรชั่วสังหารแล้วยังมีต้าฮวาเอ้อฮวาที่ถูกพวกเขาจับตัวไป เมื่อนึกถึงต้าฮวากับเอ้อฮวา อู่ซื่อก็รีบถามฉินซานหลาง น้องชายฉิน แล้วเด็กสาวที่ถูกคนพวกนั้นลักพาตัวไปล่ะ เจ้าได้ข่าวบ้างหรือเปล่า แน่นอนว่านางอยากตามไปช่วยลูกสาวทั้งสองของนางออกมาจากสัตว์ร้ายเหล่านั้น ยังมีลูกสาวของครอบครัวกู้ต้ามู่และกู้ต้าหลินที่ถูกพวกโจรชั่วเหล่านั้นแย่งชิงตัวไปเช่นกัน เมื่อได้ยินคำพูดของอู่ซื่อ พวกเขาก็รีบมองไปที่ฉินซานหลางอย่างกระตือรือร้นเพื่อรอคำตอบ กู้จินซีมองไปที่ดวงตาที่คาดหวังเหล่านั้น โดยรู้อยู่ภายในใจว่าอย่างไรพวกเขาย่อมต้องถูกกำหนดให้ผิดหวัง เห็นได้ชัดว่าเผิงชางหยงไม่ใช่คนใจดี เขาน่าจะเลวทรามกว่านายท่านเฉาผู้นั้นด้วยซ้ำ ถึงแม้เด็กสาวเหล่านั้นจะไม่ถูกสังหาร แต่ภายหลังจากที่พวกเขาสังหารกลุ่มโจรจนสิ้น เขาย่อมปล่อยให้ลูกน้องของเขาได้เพลิดเพลินกับทรัพย์สินและหญิงสาวเหล่านั้นแทน ชินซานหลังหลบสายตาพวกเขาและพูดต่อ เผิงชางหยงต้องการเกียรติยศทางการทหารที่ยิ่งใหญ่ หลังจากสังหารกลุ่มโจรของนายท่านเฉาแล้ว เขายังรู้สึกว่ากองกำลังโจรดูเล็กเกินไป ดังนั้นเขาจึงสั่งให้ฆ่าผู้ประสบภัยเพิ่มแล้วนำศพไปรวมกับกลุ่มโจร เพื่อให้ได้รับผลงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้ประสบภัยจึงวิ่งสวนทางกลับมาแบบไม่คิดชีวิต ฆ่าคนดีๆแล้วเอาไปสร้างผลงาน เมื่อปู่สามกู้ได้ยินดังนั้น มือของเขาก็สั่นเทาไปด้วยความตกใจ นี่นี่ คนเลวทรามพวกนี้ กล้าดียังไง การฆ่าชาวบ้านตาดำๆแล้วปรักปรำว่าพวกเขาเป็นกบฏเพื่อรับผลงานทางการทหาร ชายชราอย่างเขายังเคยได้ยินมาเพียงครั้งหนึ่งในตอนที่ยังเป็นเด็กเท่านั้น คิดไม่ถึงเลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งในยุคแห่งความยากลำบากเช่นนี้ ฉินเอ้อหลางหัวเราะหยัน ทำไมพวกเขาจะไม่กล้าล่ะ ภูเขาสูงที่นี่อยู่ห่างไกลจากจักรพรรดิ ทั้งนายอำเภอก็ตายไปแล้ว ใครเลยจะรู้ว่าเขาทำอะไรลงไป ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับวิธีที่เขาจะเขียนรายงาน เมื่อฉินเอ้อหลางพูดถึงสิ่งนี้ แสงจ้าแห่งความอาฆาตแค้นก็แวบขึ้นมาในดวงตาของเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อทุกคนได้ยินดังนั้นก็พากันตื่นตระหนก เฉินซื่อผู้ดูเหมือนจะกลัวตายมากที่สุดตัวสั่นแล้วพูดว่า แล้วพวกเราควรจะทำอย่างไรกันดี ทหารรักษาการเฉียนหูจะตามมาฆ่าพวกเราหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ว่าจะศีรษะของใครก็ดูจะมีค่าพอไปแลกเปลี่ยนเป็นผลงานทางการทหาร พวกเด็กๆตกใจมากเมื่อได้ยินคำพูดของเฉินซื่อ พวกเขารีบเข้าไปหลบซ่อนอยู่ด้านหลังพ่อของเขาแล้วกอดแขนไว้แน่น กู้ต้ากุ้ยโกรธมากจนตีไหล่ของเฉินซื่อ เจ้าจะพูดมากไปเพื่ออะไรกัน หากทำให้พวกเด็กๆกลัวจนนอนไม่หลับข้าจะตีเจ้าให้ตายไปเลย เฉินซื่อร้องไห้แล้วพูดว่า ก็ข้ากลัวจริงๆนี่ ฟังสิ่งที่น้องชายฉินเล่าสิ พวกทหารเฉียนหูนั่นน่ากลัวมาก พวกเขาโหดเหี้ยมยิ่งกว่าคนชั่วเหล่านั้นเสียอีก ทั้งพวกเขายังกระหายในผลงานและอำนาจ จะเกิดอะไรขึ้นหากพวกเขาคิดไล่ล่าคนไม่หยุด ไม่ใช่พวกเขามีทั้งเสบียง กำลังคนแล้วก็อาวุธหรือ กู้จินซีได้แต่เอ่ยปลอบใจไม่ให้เฉินซื่อสติแตก อย่ากังวลเกินไปเลยท่านป้าอย่างไรตอนนี้พวกเขาก็ยังมีอะไรที่ต้องทำอีกมากการไล่ล่าเพื่อให้ได้จำนวนแบบนี้ไม่นานก็ต้องยุติหากพวกเราซ่อนตัวดีๆย่อมจะสามารถรอดพ้นไปได้ เมื่อเฉินซื่อได้ยินดังนั้นความกังวลของนางก็ดูจะหายวับไปทันที โอ้เสี่ยวซีคนเก่งของป้าใช่แล้วเรายังมีถ้ำให้ซ่อนตัวเรายังดีกว่าผู้ประสบภัยคนอื่นๆอีกมากมายพวกเขาที่อยู่ข้างนอกล้วนล่อเป้ามากกว่าพวกเรา กู้จินซีได้ยินคำพูดของเฉินซื่อมุมปากก็กระตุกเล็กน้อย อู่ซื่อยังคงคิดถึงลูกสาวสองคนของนางเมื่อนางได้ยินคำพูดของฉินซานหลางนางก็ร้องว่าแล้วเราจะทำอย่างไรกันดีเรายังจะสามารถไปที่เมืองหยงไถเพื่อช่วยเหลือต้าฮวากับเอ้อฮวากับเด็กสาวคนอื่นๆได้หรือเปล่า ฉินซานหลางเงียบไปสักพักแล้วส่ายศีรษะบอกนางไปตามตรงว่า ตอนนี้เมืองหยงไถตกอยู่ภายใต้เงื้อมือของเผิงชางหยงแล้วและทหารของเขาก็มีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งหากพวกเราเข้าไปที่เมืองหยงไถในตอนนี้ก็คงมีแต่ต้องตายสถานเดียวเท่านั้น ฉินซานหลางพูดจบก็หันไปมองทางผู้เฒ่าฉิน ผู้เฒ่าฉินรู้ดีว่าสิ่งที่ควรจะพูดต่อไปไม่เหมาะกับเด็กหนุ่มอย่างเขาดังนั้นชายชราจึงรับหน้าที่นี้โดยมองไปที่เถียนเจี้ยนกัวกับอูซื่อด้วยสายตาหนักแน่นแล้วพูดว่าพวกเจ้าควรตัดใจแล้วดูแลลูกๆที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุดเถอะเด็กสาวเหล่านั้นที่ถูกพาตัวไปแม้ไม่มีนายท่านเฉากับโจรชั่วเหล่านั้นแต่ก็ยังมีเผิงชางหยงกับลูกน้องของเขาอยู่ คำกล่าวนี้ตรงไปตรงมาและใครก็ตามที่เคยประสบกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ล้วนสามารถเข้าใจได้ เมื่ออู่ซื่อได้ยินสิ่งนี้นางก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงร้องไห้อย่างขมขื่นแต่นางยังกลัวว่าการร้องไห้ของนางจะดึงดูดคนนอกและสร้างหายนะมาสู่ทุกคนนางจึงปิดปากไว้แน่นแล้วร้องไห้ซึ่งนั่นทำให้ทุกคนรู้สึกสะเทือนใจมากกว่าเดิมเสียอีก พี่น้องกู้ต้ามู่กู้ต้าหลินและหญิงชราเมิ่งอดไม่ได้ที่จะร้องไห้เมื่อนึกถึงเด็กสาวในบ้านของพวกเขาที่ถูกพรากจากไป จะมีใครที่ไม่อยากไปช่วยพวกนางเพียงแต่พวกเขายังต้องประเมินสถานการณ์เพื่อไม่ให้มีใครต้องตายไปมากกว่านี้ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงร้องไห้และปลอบใจซึ่งกันและกันเพื่อหวังว่าเมื่อถึงเวลาพวกเขาจะสามารถปล่อยวางมันลงได้อย่างสมบูรณ์ ฉินเอ้อหลางทนไม่ไหวที่เห็นพวกเขาร้องไห้จึงดึงฉินซานหลางและออกจากถ้ำไป เมื่อเห็นสิ่งนี้ผู้เฒ่าฉินจึงพูดกับปู่สามกู้พี่กู้ข้าจะออกไปพร้อมกับเอ้อหลางและซานหลางเพื่อช่วยตรวจตราไม่ให้ใครเข้ามาในบริเวณนี้ หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ลุกขึ้นตามฉินเอ้อหลางและฉินซานหลางไปโดยไม่ทันรอคำตอบจากปู่สามด้วยซ้ำ กู้จินซีขมวดคิ้วครอบครัวฉินคิดจะทำอะไร นางใคร่ครวญถึงสิ่งที่ฉินซานหลางเพิ่งเล่าก่อนหน้านี้จากนั้นจึงนึกถึงตอนที่เขาวิ่งไปจับผู้ประสบภัยแล้ววิ่งเข้าไปในป่าแห้งดูเหมือนว่าฉินซานหลางจะจับผู้ประสบภัยได้มากกว่าหนึ่งคนและหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นคนมีตำแหน่งหรือสถานะแน่ไม่เช่นนั้นฉินซานหลางจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างนายท่านเฉากับเผิงชางหยงถึงขนาดนั้นได้อย่างไรพวกเขาสามคนจะต้องไปพบกับบุคคลสำคัญที่จับมาได้นั่นอีกแน่ อย่างไรก็ตามกู้จินซีเพียงคาดเดาเงียบๆแต่กลับไม่คิดจะไปข้องเกี่ยวหรือตรวจสอบอย่างไรครอบครัวฉินก็มีความลับเป็นของตัวเองและนางก็แค่อยากให้ครอบครัวของนางมีชีวิตรอดตราบใดที่ครอบครัวสกุลฉินไม่ทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของพวกนางนางก็ไม่จำเป็นต้องไปสืบเสาะในเรื่องของพวกเขา ครอบครัวฉินพากันออกไปนานและไม่กลับมาอีกจนถึงช่วงบ่ายอย่างไรก็ตามทุกคนค่อนข้างคุ้นเคยกับทั้งสามคนแล้วและพวกเขาก็สามารถล่าสัตว์ได้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้สนใจมากนักคิดเพียงว่าพวกเขาอาจจะออกไปล่าสัตว์ก็เป็นได้ ปู่สามกู้เห็นว่าทุกคนซ่อนตัวอยู่ในถ้ำเกือบทั้งวันก็ยังไม่ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวจากภายนอกเลยเขารู้สึกว่ารอบๆนี้น่าจะปลอดภัยจึงพาชายหนุ่มออกไปหาอาหารและแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้ๆย่าสามกู้ที่อยู่เบื้องหลังก็ช่วยกันทำงานกับหญิงสาวคนอื่นๆเพื่อทำความสะอาดถ้ำอีกครั้ง พวกเขาหลายครอบครัวจำต้องค้างคืนกันอยู่ที่นี่และตอนนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพวกเขาจึงต้องนำหญ้าแห้งมาปูหลายๆชั้นบนพื้นถ้ำก่อนจึงจะนอนลงได้เพื่อป้องกันไม่ให้ป่วยจากความหนาวเย็น หลัวอู่กู้จิงอันและเถียนเอ้อเฉียงออกมาตรวจตราไปรอบๆปากถ้ำเพื่อเฝ้าดูสถานการณ์ภายนอก กู้เต๋อซิงกู้ชิงเลี่ยงและกู้ชิงเทียนซึ่งมีอายุพอๆกันกับพวกเขารู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นมากจนไม่กล้าออกไปด้านนอกได้แต่ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำกับคนอื่นๆหลัวหุ้ยเหนียงแอบบ่นพึมพำว่าพวกเขาขี้กลัวเกินไปนางก็พูดกับกู้จินซีว่าเสี่ยวซีพวกเราไปหาอาหารแถวๆนี้กันเถอะ กู้จินซีพยักหน้าตกลง อันที่จริงนางหวังว่าอาจจะพอพบสมุนไพรอะไรบ้างอากาศเริ่มเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วขนาดนี้น่ากลัวเหลือเกินว่าจะมีคนป่วยอยู่ในขบวนเดินทางของพวกนางดังนั้นหากมีอะไรที่พอจะช่วยป้องกันความหนาวเย็นได้นั่นย่อมดีที่สุด หลัวหุ้ยเหนียงเหลือบมองกู้หยูเหมยที่กำลังนั่งอยู่บนกองหญ้าแล้วชวนนางน้องสาวเหมยเจ้าอยากไปด้วยกันไหม เมื่อกู้หยูเหมยได้ยินสิ่งนี้นางก็ส่ายศีรษะด้วยความรังเกียจข้าไม่ไป นางเป็นหลานสาวของหัวหน้าหมู่บ้านนางแตกต่างจากเด็กผู้หญิงคนอื่นๆในหมู่บ้านสือซานเด็กสาวส่วนใหญ่มักนั่งยองบนพื้นหรือไม่ก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ขุดดินเพื่อหารากหญ้ามากินแต่กิริยาไม่งามและหยาบคายแบบนั้นนางจะไม่ทำเด็ดขาด หลัวหุ้ยเหนียงยู่ปากอย่างเย้ยหยันมองดูท่าทีถือตัวของกู้หยูเหมยตอนนี้หัวหน้าหมู่บ้านกู้ก็จากไปแล้วและพวกเขาก็ลำบากกันถึงเพียงนี้เหตุใดนางถึงยังเอาแต่วางท่าหลานสาวหัวหน้าหมู่บ้านและไม่คิดจะช่วยอะไรเลยล่ะ เมื่ออู่ซื่อได้ยินว่าหลัวหุ้ยเหนียงกำลังหาคนให้ไปช่วยกันนางก็รีบพูดกับหลัวหุ้ยเหนียงว่า หุยเหนียง เจ้าให้เสี่ยวฮวาตามไปด้วยเถอะ ตอนนี้ครอบครัวของพวกเขาไม่มีทั้งน้ำและอาหาร พวกเขากินอาหารจากบ้านของปู่สามกู้ ครอบครัวหลัว และครอบครัวของกู้ต้าซานมาสองสามวันแล้ว พวกเขาจึงเริ่มรู้สึกละอายใจ อยากให้เสี่ยวฮวาติดตามหุยเหนียงกับเสี่ยวซีไปช่วยอะไรบ้าง หากหาอาหารหรือแหล่งน้ำพบ มันไม่เพียงจะช่วยลดภาระของทุกคนเท่านั้น แต่บ้านของนางยังจะได้มีอาหารเก็บไว้บ้าง เสี่ยวฮวา รีบไปเร็วเข้า อู่ซื่อวางตะกร้าไว้ในมือของเถียนเสี่ยวฮวา ผลักนางไปที่ข้างหลัวหุยเหนียงและพูดด้วยรอยยิ้ม หุยเหนียง เสี่ยวซี ฝากดูแลเสี่ยวฮวาให้ป้าด้วย ท่านป้าอย่าได้กังวล เสี่ยวฮวาจะไม่เป็นไรตราบใดที่พวกเราอยู่ด้วย หลัวหุยเหนียงชอบเถียนเสี่ยวฮวามากจึงตกปากรับคำอู่ซื่อเป็นอย่างดี เสี่ยวฮวาจึงติดตามหลัวหุยเหนียงกับกู้จินซีออกจากถ้ำไป ด้านนอกถ้ำมีหญ้าเหี่ยวเฉา หลังจากผ่านหญ้าไปก็พบต้นไม้ที่ตายแล้วเต็มไปหมด เดินไปอีกประมาณสิบเมตรก็ถึงทางลาดเล็กๆ หลัวอู่ กู้จิงอันและเถียนเอ้อเฉียงซ่อนตัวอยู่หลังกอหญ้าตรงเชิงเขา พวกเขาช่วยกันจ้องมองไปรอบๆในระยะไกล เผื่อว่ามีใครเข้ามาในบริเวณนี้ พวกเขาจะได้กลับไปแจ้งข่าวได้ทัน แทนที่จะลงไปตามทางลาด กู้จินซีกลับนำสาวๆขึ้นไปบนภูเขาเพื่อค้นหาอาหารและสมุนไพร แต่ดูเหมือนมันจะยากมากที่จะค้นหาสมุนไพรบนภูเขา กู้จินซีหยิบแท่งไม้ขึ้นมาเขี่ยชั้นใบไม้และหญ้าที่เน่าเปื่อยออก ค้นหาไปทีละชุนทีละชุน หลังจากค้นหามาครึ่งชั่วยาม นางก็พบฝางเฟิงแห้งอยู่สองสามหัวท่ามกลางซากหญ้าและใบไม้เน่าๆ กู้จินซีมีความสุขมาก รีบก้มลงแล้วใช้กริชขุดดินแห้งที่อยู่โดยรอบ และขุดหัวฝางเฟิงกับรากของมันขึ้นมา ฝางเฟิงเป็นสมุนไพรที่ใช้รักษาโรคลมเย็นได้ดีพอสมควร แม้จะไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลย หลัวหุยเหนียงดูงุนงงและถามว่า เสี่ยวซี เจ้ากำลังขุดหญ้าอะไรอยู่หรือ มันดูแห้งขนาดนั้นแล้ว ยังจะกินได้อยู่หรือ กู้จินซีตอบว่า นี่เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง สามารถใช้รักษาโรคลมหนาวได้ เราต้องช่วยกันขุดกลับไปเก็บเอาไว้ หากใครเกิดป่วยขึ้นมาเราจะได้นำมันออกมารักษา หญ้าเหี่ยวเหี่ยวนี่ก็ถือเป็นสมุนไพรแล้วหรือ เจ้าเห็นมันในตำราแพทย์นั่นอีกแล้วหรอถึงได้ขุดมันขึ้นมา กู้จินซีพยักหน้าตอบด้วยรอยยิ้ม งู ทันใดนั้นเถียนเสี่ยวฮวาก็กรีดร้อง และล้มลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัว ใกล้กันกับนางมีงูตัวหนึ่ง หัวของมันดูแหลมเหมือนสามเหลี่ยม ทั้งตัวของมันยังมีขนาดไม่ต่ำกว่าเจ็ดชุน ไม่เพียงจะมีขนาดตัวใหญ่ แต่ยังดูท่าจะเป็นงูพิษอีกด้วย หลัวหุยเหนียงอยู่ใกล้กับเถียนเสี่ยวฮวามากที่สุด เมื่อนางเห็นงูพิษ นางก็รีบดึงเถียนเสี่ยวฮวาไปด้านหลังเพื่อกันให้นางห่างจากงูพิษมากที่สุด แต่ทันทีที่เถียนเสี่ยวฮวาเคลื่อนไหว งูพิษก็พุ่งเข้าหาเถียนเสี่ยวฮวา ในขณะที่มันกำลังจะง้างเขี้ยวยาวกัดลงไปบนขาของเสี่ยวฮวา ก็มีมีดสั้นพุ่งมาจากทางขวาด้วยความเร็วแรง ปักหัวของงูพิษไว้บนพื้นดินดังฉึก กู้จินซีวิ่งไปด้วยสีหน้าตื่นเต้นหยิบกระบอกไม้ไผ่ขนาดเล็กที่เหน็บไว้ข้างเอวออกมาจ้องมองไปที่งูพิษที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่สักพักนางจับจังหวะได้ก็คว้าหัวงูมาบีบปากจากด้านหลังค่อยๆรีดพิษของมันออกจากเขี้ยวยาวโดยใช้กระบอกไม้ไผ่อันเล็กรองพิษงูเอาไว้ทั้งหมด เถียนเสี่ยวฮวาถึงกับตกตะลึง ทำไมพี่สาวซีถึงกล้าหาญขนาดนี้ถึงกับกล้าจับงูเชียวหรือ หลัวหุ้ยเหนียงก็หวาดกลัวมากเช่นกันหลังจากที่นางได้สติแล้วนางก็เอ่ยถามกู้จินซีว่า พี่สาวซีพี่กำลังทำอะไรอยู่ นั่นคือพิษงูหรือเปล่า กู้จินซีพยักหน้าใช่มันเป็นพิษงูและตำราแพทย์บอกไว้ว่ามันมีประโยชน์มากเชียวล่ะ หลัวหุ้ยเหนียงมองไปที่กู้จินซีด้วยสีหน้าอยากจะพูดแต่กลับพูดไม่ออก นางรู้สึกว่าเสี่ยวซีดูเพี้ยนเพี้ยนไปเล็กน้อยหลังจากอ่านตำราแพทย์เล่มนั้น นางลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วแนะนำ เสี่ยวซีถึงมันจะมีประโยชน์แต่ก็อันตรายและเสี่ยงเกินไปเจ้ารีบกำจัดพิษงูทิ้งไปเสียจะดีกว่า อย่าล้อเล่นน่านี่มันของดีเชียวนะ หลังจากที่กู้จินซีรีดพิษงูออกมา นางก็ใช้กริชสับหัวงูออกในครั้งเดียวจากนั้นนำงูตัวยาวมาผูกไว้กับหัวฝางเฟิง ไปกันเถอะกู้จินซีเรียกพวกนางทั้งสองให้เดินค้นหาอาหารต่อ หลัวหุ้ยเหนียงกับเถียนเสี่ยวฮวาทำใจอยู่สักพักก่อนก้าวตามไปไม่นานหลังจากนั้นพวกนางก็ได้พบเข้ากับครอบครัวฉินทั้งสาม พวกเขาที่เพิ่งเดินออกมาจากป่าทึบดูแปลกใจไม่น้อยที่เห็นพวกนางทั้งฉินเอ้อหลางยังชำเลืองมองเข้าไปยังป่าทึบด้านหลังเขาราวกับกังวลว่าพวกนางจะไปเห็นอะไรบางอย่าง พวกเจ้าออกมาหาอาหารกันอย่างนั้นหรือ สุดท้ายก็เป็นผู้เฒ่าฉินที่ตอบสนองได้เร็วที่สุดเขาทักทายเด็กสาวทั้งสามด้วยรอยยิ้ม กู้จินซียิ้มแล้วตอบเจ้าค่ะปู่ฉิน นางได้แต่แอบบ่นอุบอยู่ในใจว่านี่เป็นชะตากรรมแบบไหนกันทุกครั้งที่มีเรื่องนางถึงต้องพบเจอกับพวกเขาทุกครั้งสีหน้า หลัวหุ้ยเหนียงไม่ได้คิดมากแบบกู้จินซีจึงถามออกไปว่าท่านปู่ฉินท่านมาทำอะไรแถวนี้หรือแล้วเจอของกินบ้างหรือเปล่าเจ้าคะ เมื่อฉินเอ้อหลางได้ยินคำพูดของหลัวหุ้ยเหนียงใบหน้าของเขาก็มืดลงอย่างเห็นได้ชัดเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาพวกข้าเข้าไปหาทางนั้นแล้วแต่ไม่พบอะไร พูดจบยังเสริมอีกประโยคในนั้นไม่มีอะไรให้กินหรอกดังนั้นไม่ต้องเข้าไปให้เสียเวลา เราอยากจะประกาศว่าที่นี่ไม่มีเงินสามร้อยตำลึง มาถึงตรงนี้กู้จินซีมั่นใจว่าต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ในป่าแน่แต่นางไม่คิดจะพาตัวเองไปพบกับปัญหาหรอกนะดังนั้นนางจึงพูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็อย่าเข้าไปเลยเดินไปทางนั้นกันดีกว่า ฉินเอ้อหลางขยิบตาให้ฉินซานหลางทีหนึ่งฉินซานหลางจึงเอ่ยขึ้นว่า สาวน้อยเสี่ยวซีพวกเราค้นหาแถวนี้จนทั่วแล้วไม่มีอาหารอะไรหลงเหลืออยู่นี่ก็เริ่มมืดแล้วพวกเรารีบกลับไปจะดีกว่า ขณะที่เขาพูดเขาก็เริ่มเห็นลำตัวงูที่พันอยู่รอบหัวฝางเฟิงทั้งเมื่อสังเกตให้ดียังพบว่างูตัวนั้นถูกตัดหัวไปแล้วเขากระพริบตาปริบๆถึงตอนนี้ผู้เฒ่าฉินยังกล่าวเสริมอีกว่าพวกเจ้ารีบตามพวกเรากลับไปเถอะอยู่ข้างนอกอันตรายเกินไป กู้จินซีกับเด็กสาวทั้งสองจึงทำอะไรไม่ได้นอกจากติดตามพวกเขากลับไป ในตอนที่ใกล้จะไปถึงถ้ำฉินซานหลางก็เอ่ยกับกู้จินซีว่าเสี่ยวซีงูตัวนี้ยังไม่ได้จัดการพวกเรานำงูตัวนั้นมาจัดการก่อนเถอะ คำพูดเหล่านี้มาอย่างฉับพลันแต่มันเป็นเพียงงูที่ตายแล้วทำไมนางถึงต้องไปจัดการอะไรกับเขาอีกล่ะ กู้จินซีเหลือบมองฉินซานหลางแต่ก็ยังพยักหน้าในที่สุดได้ ทั้งสองเดินมาที่หินก้อนใหญ่ที่อยู่ห่างจากปากถ้ำไม่ไกลนัก หลังจากยืนยันว่าไม่มีใครอยู่ในบริเวณนี้แล้วกู้จินซีก็เอ่ยถามตามตรงว่าพี่ฉินท่านมีอะไรจะบอกข้าหรือ ฉินซานหลางไม่คาดหวังว่านางจะรู้ทันถึงขนาดนี้ดังนั้นเขาจึงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง กู้จินซีรู้สึกขันกับท่าทีของเขาไม่น้อยโทษโทษก็เหตุผลของเจ้ามันดูไม่เข้าท่าเอาเสียเลยคำพูดแบบนี้เอาไว้หลอกเด็กเถอะแต่จะเอามาหลอกวิญญาณผู้ใหญ่อย่างนางไม่ได้หรอก นางจึงเอ่ยว่าพี่ชายฉินท่านคือผู้ช่วยชีวิตพวกเราไว้หากไม่ได้ท่านครอบครัวของข้าจะเป็นอย่างไรบ้างก็ยังไม่รู้ดังนั้นหากท่านต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ขอให้บอกข้าหากข้าช่วยได้ข้าย่อมจะช่วยท่านอย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่เหตุการณ์ในคืนนั้นแต่ตลอดทางฉินซานหลางยังช่วยเหลือพวกเขาไว้มากมายดังนั้นนางจึงเอ่ยคำพูดเหล่านี้ออกมาด้วยความจริงใจ หากเป็นฉินเอ้อหลางที่ดูมืดมนและมีกลิ่นอายอาฆาตอย่างรุนแรง นางคงไม่พูดแบบนี้แต่กับฉินซานหลางนั่นกลับตรงกันข้าม ฉินซานหลางดูเป็นคนผ่าเผยกล้าหาญเวลาไม่พูดอาจดูเย็นชาเล็กน้อยแต่เวลาเขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนกลับทำให้ความเย็นชาที่เคยมีดูเบาบางลงไปทั้งในเวลาที่เขายิ้มลักยิ้มที่ปรากฏบนแก้มซ้ายยังทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเขาน่ารักนิดหน่อย ฉินซานหลางเป็นคนอบอุ่นที่เหมือนมีแสงแดดอบล้อมอยู่รอบตัวซึ่งนั่นทำให้ผู้คนรู้สึกเชื่อใจเขา คำพูดของกู้จินซีทำให้ฉินซานหลางรู้สึกละอายใจเล็กน้อยอันที่จริงสาเหตุที่เขาเข้าช่วยเหลือครอบครัวของนางในคืนนั้นกลับมีเป้าหมายท่านปู่บอกว่าพวกเขาต้องการตัวตนและตัวตนนี้จำเป็นต้องมีพยานแวดล้อมและสมาชิกของครอบครัวที่ดูสามัคคีกันนี้ก็สามารถเป็นพยานยืนยันตัวตนของพวกเขาได้ กู้จินซีมองไปที่แววตาที่รู้สึกผิดของเขาอย่างรู้เท่าทันนางเพียงยิ้มบางและรับรู้อยู่ในใจความรู้สึกผิดของเขาทำให้นางยิ่งมั่นใจว่านางไม่ได้ไว้ใจคนผิด พี่ฉินบอกข้ามาเถอะว่าเกิดอะไรขึ้นข้าต้องรีบกลับแล้วหากข้ากลับไปช้าเกินไปแม่ของข้าจะเป็นกังวลได้กู้จินซีกระตุ้นเขา เมื่อฉินซานหลางได้ยินสิ่งนี้เขาก็ระงับความรู้สึกผิดภายในใจและสีหน้าของเขาก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นหลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาก็ถามกู้จินซีว่าเสี่ยวซีในตอนที่เจ้าฆ่างูตัวนั้นเจ้าได้ตัดหัวงูออกไปใช่หรือเปล่าข้าแค่อยากรู้ว่าเจ้าโยนทิ้งไปแถวไหน ทันทีที่เขาถามกู้จินซีก็เข้าใจว่าเขาต้องการอะไร ท่านต้องการพิษงูอย่างนั้นหรือ ฉินซานหลางที่สัมผัสได้ถึงความหัวไวของกู้จินซีมาหลายทีแล้วพยักหน้าและยอมรับว่าใช่ข้าต้องการพิษงูเสี่ยวซีเจ้าช่วยพาข้าไปหาหัวงูหน่อยได้หรือเปล่า พี่รองโกรธมากเมื่อรู้ว่าเผิงชางหยงได้ฆ่าคนดีไปมากมายเพื่อต้องการสร้างผลงานให้ใหญ่ขึ้นเขารู้สึกว่าเผิงชางหยงกำลังป้ายสีกองกำลังชายแดนและบอกว่าจะฆ่าเผิงชางหยงให้ได้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามไม่เช่นนั้นเขาจะไม่ยอมลงไปทางใต้กับพวกเขา ท่านปู่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมเพราะอันที่จริงเขาก็โกรธมากกับการกระทำอันแสนชั่วร้ายของเผิงชางหยงด้วยเช่นกัน หลังจากคำนวณซ้ำแล้วซ้ำอีกพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะบุกเข้าไปยังเมืองหยงไถและสังหารเผิงชางหยงทิ้งเสีย แต่พวกเขามีกันแค่สามคนและทหารที่พวกเขาจับมาเค้นความก็บอกกับพวกเขาว่านอกจากกำลังทหารที่มีนับพันนายแล้วเผิงชางหยงยังเกณฑ์ชายหนุ่มจากเหล่าอันธพาลและครัวเรือนทั้งหลายในเมืองหยงไถมาเพิ่มอีกดังนั้นในตอนนี้กองกำลังของพวกเขาจึงมีมากกว่า สองพัน คนดังนั้นการจะปะทะตรงๆนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสิ่งที่พวกเขาพอทำได้ก็มีเพียงการบุกเข้าไปลอบสังหารเผิงชางหยงเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเขาเห็นลำตัวของงูและจำได้ว่ามันเป็นงูพิษเขาจึงคิดที่จะใช้พิษงูเพื่อวางแผนลอบสังหารในทันที ตราบใดที่นำพิษงูไปอาบไว้บนหัวลูกศรเขาก็จะสามารถยิงเผิงชางหยงได้จากระยะไกลและไม่ว่าเขาจะยิงถูกตรงที่ใดก็ตามพิษงูนี้ก็จะทำให้เขามั่นใจได้มากขึ้นว่าเผิงชางหยงจะต้องไม่รอดแน่ ไม่ต้องไปหาแล้วข้าเอาพิษงูออกมาแล้วกู้จินซีถอดกระบอกไม้ไผ่เล็กๆที่ให้อยู่ที่เอวออกมาแล้วส่งให้ฉินซานหลางนี่ ใบหน้าของฉินซานหลางเต็มไปด้วยความสุขเขารับกระบอกไม้ไผ่อันเล็กมาเปิดจุกไม้ด้านบนออก หลังจากยืนยันว่ามีพิษงูอยู่ข้างในเขาก็เอ่ยขอบคุณอย่างอ่อนโยน ขอบคุณมากเสี่ยวซีเจ้าช่วยข้าได้มากทีเดียว เมื่อเผชิญหน้ากับความซาบซึ้งของฉินซานหลางกู้จินซีก็ยิ้มหยิบงูที่พันอยู่รอบหัวฝางเฟิงออกมาให้เขาแล้วพูดว่า พี่ฉินท่านนำเนื้องูไปจัดการเถอะข้าจะกลับไปก่อนทุกคนจะได้ไม่สงสัย ฉินซางหลางรู้สึกแปลกใจในความหัวไวรู้จังหวะเวลาและความรอบรู้ของนางแต่อย่างไรเขาก็ยังอยากกำชับเรื่องนี้ไว้สักหน่อย เสี่ยวซีเรื่องพิษงูนี่ กู้จินซีเห็นท่าทีของเขาจึงเอ่ยน้ำเสียงติดตลกว่า ท่านอยากเอาไปทำอะไรก็เรื่องของท่านเถอะเด็กอย่างข้าจะไปรู้อะไรนอกจากฆ่างูมากินเท่านั้นพวกเราต่างก็เป็นผู้ประสบภัยที่หนีจากความอดอยากมาเหมือนเหมือนกันข้าไม่พูดในสิ่งที่ไม่จำเป็นหรอก กู้จินซีพูดอย่างนี้ก็หมายความว่านางไม่คิดจะสนใจเรื่องของพวกเขาอย่างไรพวกนางและพวกเขาก็เป็นเพียงผู้ประสบภัยที่มีมิตรภาพต่อกันเท่านั้น ฉินซานหลางเข้าใจสิ่งที่กู้จินซีต้องการจะสื่อและรู้สึกขอบคุณมากที่นางไม่คิดไต่ถามหรือเปิดเผยสิ่งเหล่านั้น หากเป็นคนที่ระแวงหรือขี้กลัวเห็นความผิดปกติบางอย่างในตัวตนของพวกเขาหรือแม้แต่การขอพิษงูที่สามารถฆ่าคนได้คนส่วนใหญ่ย่อมต้องหวาดระแวงไม่บอกผู้อื่นก็จะพยายามอยู่ให้ห่างจากพวกเขา แต่เสี่ยวซีไม่ได้ทำเขารู้ว่านางรู้ทันแต่นางกลับแสร้งทำเหมือนไม่รู้ความเงียบและนิ่งเฉยเหล่านี้นับเป็นความเมตตาอันยิ่งใหญ่ต่อพวกเขา ขอบคุณนะเสี่ยวซีฉินซานหลางกล่าวอย่างจริงใจ กู้จินซีมองไปที่ใบหน้าของเด็กหนุ่มแล้วยิ้มเตือนเขาก่อนจากไป ระวังตัวด้วยขอให้ปลอดภัยกลับมา ฉินซานหลางไม่ตอบเขาเพียงมองนางอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงก้มศีรษะลงและเริ่มจัดการกับงูที่ตายแล้ว กู้จินซีกลับมาที่ถ้ำพร้อมกับหัวฝางเฟิงชุยซื่อรีบวิ่งไปมองดูมือและเท้าของนางตลอดทั่วทั้งตัวหลังจากแน่ใจว่านางไม่ได้ถูกงูพิษกัดนางก็พูดอย่างหวาดกลัว เสี่ยวซีคราวหน้าอย่าไปยุ่งกับงูพิษอีกรู้หรือเปล่ามันอันตรายมากอ่าเจ้าเจ้าจะไปจับมันหรือเอามันมาแบบนี้ไม่ได้เข้าใจหรือเปล่า กู้จินซีรู้ว่าชุยซื่อเป็นห่วงนางมากดังนั้นนางจึงยิ้มและพูดว่า อย่ากังวลเลยท่านแม่ข้าอ่านตำราแพทย์ที่ท่านปู่ไปให้มาแล้วข้ารู้วิธีจับงูพิษและยังรู้วิธีถอนพิษพวกมันอีกด้วยท่านอย่าได้กังวลไป เมื่อชุยซื่อได้ยินดังนั้นนางก็ยิ่งกังวลมากขึ้นไปอีก เสี่ยวซีอย่าดื้อเด็ดขาดเรื่องนี้ต้องฟังแม่เข้าใจหรือไม่ อูซื่อเห็นกู้จินซีถูกดุอดคิดไม่ได้ว่าเป็นเพราะเสี่ยวฮวาพูดถึงเรื่องงูพิษก่อนหน้านี้ทั้งนางยังรู้สึกขอบคุณที่เสี่ยวซีช่วยชีวิตของเสี่ยวฮวาไว้นางจึงอดพูดแทนให้ไม่ได้ว่า เสี่ยวซีเก่งมากนี่ถือเป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมหากมีใครถูกงูกัดจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีใครช่วย ไอ้หยาไอ้หยาพูดเรื่องร้ายๆแบบนี้ได้ยังไงรีบตบปากสามครั้งแล้วถ่มน้ำลายเร็วเข้าเฉินซื่อรีบหันมาโวยวายใส่ อูซื่อก็กลัวว่าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเช่นกันเมื่อตระหนักได้จึงรีบทำตามที่เฉินซื่อบอกทันที กู้จินซีถือโอกาสหลบหนีเพื่อเลี่ยงไม่ให้ชุยซื่อจับนางมาเทศนา เมื่อฟ้าเริ่มมืดท่านปู่สามและคนอื่นๆก็กลับมาจากการหาอาหารแม้พวกเขาจะไม่พบอะไรที่กินได้แต่กลับได้น้ำมากาหนึ่งซึ่งนั่นก็ถือว่าดีมากแล้ว เมื่อเฉินซื่อเห็นน้ำกานั้นก็รีบไปช่วยรับมาทั้งยังพูดเฉลียอย่างอดไม่ได้ ลุงสามลำบากพวกท่านแล้วรับเข้าไปพักผ่อนกันเร็วๆเข้าเถอะข้าจะเอาน้ำไปต้มให้ทุกคนกิน โดยไม่รอให้ปู่สามกู้พูดอะไรนางก็รีบวิ่งไปเติมน้ำใส่กระบอกให้ลูกๆของนางดื่มคนละสองอึกหลังได้ยินสามีส่งเสียงคำรามเฉินซื่อก็วิ่งจูดกอดกาน้ำไปหาย่าสามกู้เพื่อช่วยทำอาหารทันที อาหารมื้อเย็นมีส่วนผสมของถั่วเหลืองใบไม้และรากหญ้านำมาต้มเข้าด้วยกันแต่เพราะมีการเติมเนื้องูเข้าไปรสชาติจึงไม่ขมเหมือนก่อนหน้านี้เมื่อได้ลิ้มรสของเนื้องูทุกคนจึงพอใจกับอาหารมื้อนี้มาก หลังจากรับประทานอาหารแล้วปู่สามก็จัดกำลังคนสำหรับเฝ้ายามในตอนกลางคืนหลังจากนั้นแต่ละครอบครัวก็เริ่มพักผ่อน ครอบครัวฉินกลับไม่ได้นอนในถ้ำผู้เฒ่าฉินให้เหตุผลว่า ถ้ำนั้นเล็กเกินไปและพวกเขาก็มีวิทยายุทธจึงขอไปนอนข้างนอกดีกว่า ปู่สามกู้ไม่ได้ห้ามพวกเขาเพราะอย่างไรภายในถ้ำก็ยังมีภรรยาและเด็กสาวจากหลายครอบครัวนอนพักผ่อนอยู่ดังนั้นหากพวกเขาต้องการจะแยกตัวไปพักผ่อนอย่างผ่อนคลายใกล้ๆบริเวณนี้ก็พอจะเข้าใจได้อยู่ แม้จะไม่มีใครสงสัยเหตุผลของครอบครัวฉินแต่กู้จินซีกลับรู้ดีว่าพวกเขากำลังจะลงมือในคืนนี้ หลังจากฟ้ามืดครอบครัวฉินก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างเร่งรีบจนถึงตัวเมืองหยงไถในเวลาไม่ถึงสองชั่วยาม พวกเขาไม่ได้เข้าจู่โจมในทันทีแต่กลับซุ่มโจมตีอยู่ใต้แม่น้ำแห้งในเขตชานเมืองบนแม่น้ำที่แห้งเหือดมีกองเถาวัลย์แห้งปกคลุมอยู่และด้านใต้เถาวัลย์แห้งเหล่านั้นก็มีร่างของชายสามคนซ่อนตัวอยู่ ไม่ไกลจากลำน้ำสายแห้งเหือดมีกระโจมตั้งอยู่หลายสิบหลังทหารชุดเกราะที่มีพู่สีแดงห้อยอยู่บนหอกกำลังลาดตระเวนอยู่บริเวณโดยรอบของกระโจม หลังจากที่เผิงชางหยงยึดครองเมืองหยงไถได้เขาก็ส่งทหารลาดตระเวนกลุ่มหนึ่งไปประจำการที่ชานเมืองเพื่อกันไม่ให้มีใครล่วงรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นภายในเมืองหยงไถ